โอเค มาพร้อมกันนะคะ เริ่มจากคำว่าฉันจะไปขอเธอยืดอกนะคะ ฉันนะคะอ่างอเข่านิดนึง ยืดอกขึ้น ฉันกดลงจะอ่ะฉันจะไปขอเออ seven go ยืดเก็บ and ตึง อีกที seven go ฉันจะไปขอนะคะคำว่าเธอ มือลงมาพร้อมกับ hip roll เธอ เสร็จปุ๊บนะคะ ถ้าจบด็อกนะคะ เป็นคำว่าถ้าจบ ถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาติน โอเค เอาใหม่อีกทีเนาะถ้ามันไวไปนะคะ ทุกคนสามารถกรอดูได้นะคะ เพราะเราอัดเป็นเทปเนาะไม่ได้สอนสด ก็ทยอยทยอยเต้นไปในแต่ละวันเนาะโอเคอีกทีท่าแรกค่ะ seven and ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาตินอ่าต่อไปนะพี่จำเนื้อไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นขวา ซ้าย มือดึงลงมาวน วนนะคะสะโพกบิดมาขวาสะโพกบิดมาด้านนี้นะ seven go หนึ่งสองตัวบิดอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้ว มือมาดันออกชิด โอเค อีกทีท่าแรก seven go ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาตินเตเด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 เตเดเตเดเตเตอืม อีกที seven go ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาตินเตเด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 เตเตเตตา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 และต่อไปมันจะเป็นคำว่าตาร้องติดอ่าคำว่าติด ติดเราจะไปที่ข้างหน้านะขาที่งอมาข้างหน้าพร้อมกับมือกำ one ขาลอย หลังลอย seven go one and two ยก ส้นเท้ายกก้น and ลง and ลง ดึงขาข้างนี้เข้ามาชิดใจคำว่าใจ โอเค อีกที <coughs> มามาเต้นลาติน ตึง ตึง ปะ ปะ ติด ตึง ตึง and one and two ใจ เสร็จปุ๊บนะคะขานี้นะพร้อมมือ ทิ่มออกมา one and two and รู้สึกมันจะเป็นคำว่าบอกเบอร์นะคะ อีกที seven go one and two คำว่าเบอร์ แล้วฟาด และลง ขึ้นมา โอเค อีกทีท่าแรกพร้อมกันช้าๆ seven go ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นละตินตะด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 ะตะติน จะดะจะจะดะใจตึง and ตึงเบอร์ตึกตึกลง เสร็จมันเป็นคำว่าอาซัมบาลาเฮมิกาลิโตตึง โอเค อีกทีเนาะ พอเราจบฟาดนะคะ ฟาดหันหน้าด้วย ฟาด และลง ช้าขึ้นมา เสร็จปุ๊บ ซัมคำว่าซัมนะ ซัมบาลาเฮปะ ปะ ตึก drop นะคะ อีกที จากอันนี้ฟาด ฟาด และตึงอาซัมบาลาเฮตาดาตาตาตึงเสร็จปุ๊บนะคะ แขนขาที่อยู่ข้างนอก อ่ะดูขึ้นก่อน one and two มันคือท่านี้เนาะ ยก ยก นะคะ มือนี้ มือข้างหลังเป็น one two โดดนิดนึง seven go เหวี่ยงและยืดนะคะ จากอันนี้ ย่อตัวอยู่ seven go มาออกกำลังแขนตาดาดาดา เสร็จปุ๊บ มือขึ้นพร้อมกับเตะ ขานี้ one and two and อืมจากอันนี้เนาะฟาดนะ ฟาดและตึงซัมบาลาเฮมิการิโตตึง มาออกกำลังแขนตาดาตาดาตาดาดาตาตา and one นะคะ ถอยลง ขึ้น and ขึ้น and เสร็จปุ๊บ ขานี้นะคะ ถอยลงขาเหมือนแบบ twist นะคะ เหมือนขาลาตินนิดหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ อืม seven go ไปข้างหลังนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ทีนี้มือ แขนข้างเดียวกับขาอืมอ่า seven go เก็บ เก็บ นะคะ มือแบบมือลาตินนิดนึง seven go เก็บ เก็บที่หน้าอก เสร็จปุ๊บ โดด roll ขึ้นมาแล้วเก็บ อืม อีกที จากอันนี้หา seven go อาซัมบาราเฮมิกาลิโต ตึง มาออกกำลังแขนตาดาตาดาตึบ ตึบ and one and two ตึบ roll จึกโอเค from top พร้อมกัน ช้าๆ <coughs> เหนื่อยมาก เพราะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนาะ คือแทบไม่ได้เต้นเลยนะคะ ไปสอนเต้นแค่เสาร์อาทิตย์นะ มีไปสอน private ที่บ้านเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าวันธรรมดาก็แค่ออกไปเดินเนาะ เดินเดินตอนเย็นออกกำลังกาย มันก็จะเหนื่อย ท่าแรก five six seven go ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาติน ปืม ปืม ปะ ปะ ติด and one and two and three ใจ ตึก โป๊ะ ตึก เบอร์ ตึก ตึก ปึง อาซัมบาราเฮมิการิโตปึก มาออกกำลังแขนเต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 ตึก ตึก ตึก roll จุ่ม โอเค ลองกับเพลงไหม มา เหนื่อยมากแม่ เบาๆหนึ่งรอบพร้อมกัน พร้อมค่ะ เบานะ
ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาตินเพราะอาจจริงๆฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรติดชอบนั่งตั้งลงและชอบเปิดถึงแม้ผมจะเสียใจขอลองอย่าเพิ่งบอกเบอร์
ถอย ถอย และ เอยอ่า ประมาณนี้ อีกที่ ลองแรงขึ้น ฮะ เหนื่อยมาก โอเค มา ฉันจะเต้นเท่าที่ฉันมีแรง พร้อมกัน
ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาตินเพราะอาจจริงๆฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรติดชอบนั่งตั้งลงและชอบเปิดถึงแม้ผมจะเสียใจขอลองอย่าเพิ่งบอกเบอร์
เฮ้ เอ โอ้ยเหนื่อย ถ้าเกิดว่า ทุกคนไม่ได้ออกกำลังกายเลย สองเดือน และเต้นเต็มกับเพลงนี้ นะคะพี่ว่าเหนื่อยมากแม่ โอเค เหลือนิดเดียวเซตสุดท้ายค่ะ มาจะได้ไม่ยืดเยื้อเนาะจะไม่ยาวเกินไป โอเค <coughs> ท่อนนี้เสร็จมันจะเป็นท่อนตึ๊ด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 นะคะท่อนนี้เนาะพอพี่เก็บอันนี้เสร็จใช่ไหมคะ เป็น ขานี้ เป็น one and นะคะ มือขึ้น one and seven go one and เปลี่ยนด้าน two and and seven go ตึ๊ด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 เสร็จปุ๊บนะคะ ยกขานี้ส้นเอายกขาขึ้นมาเลย แตะ แตะ และวาง โอเค เอาใหม่ที seven go ตึ๊ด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 โอเคครับอีกทีเร็วขึ้น seven go ตึ๊ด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 เสร็จปุ๊บท่าต่อไปง่ายเวอร์นะคะท่าที่เราคุ้นชิน ขานี้ turn out เปิดเพราะมือตรงข้าม turn out เปิด โอเค อีกทีนะ พี่จบนี้นะคะ turn out turn out เสร็จปุ๊บโดดขาแยกมือขึ้น one and drop อืม อีกทีท่อนนี้ five six ช้าช้าก่อน ขึ้นและข้างและยก ยก and up เปิดและเปิดและบุ่มบุ่มลง โอเค เร็วขึ้น five six seven go ตึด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 เปิดและเปิดและบุบบุบลง เซตสุดท้ายง่ายมากเวอร์ พอนี้นะ นะคะ ยกส้นและก้นข้างนี้เป็น ยก and ยก and one and two อืม seven go one and two and three and four and นะคะ three and four and seven go three and four and ลูบสองจังหวะ เสร็จ ดึง ดึง ยกขึ้น อีกที โอ้ยเหนื่อยมากแม่ เฮ้ย หายใจก่อน เฮ้ย ฉันไม่ได้เปิดแอร์ ฉันเปิดแต่พัดลม เฮ้ย อันนี้ ช้าๆ seven go ตึง and ตึง and ยก ยก และวาง เปิด and เปิด and ขึ้น ขึ้น ลง ยก and ยก and one and two and ลูบ ตึก ชะ นะคะ ลูบ and หนึ่ง สองท่าสุดท้าย one and นะคะ มีความ เรเก้นิดนึงเพลงนี้พอ ลูบ หนึ่งสอง ข้างข้างนะคะสองที chest อก อก และ ตรงข้ามนะเป็น อก อก one and two จบแล้วค่ะ มันคืออันนี้เป็น one and two and three อีกที seven go one and two and three โอเค ทวน ช้า seven eight ปะปะปะดาดาปะปะปะดาดาเปิดเปิดและบูมบูมลงก้นตาตาตาดาดา one and two and ลูบปะปะชะชะจุจุจุ โอเค from top ไปเลยแม่ อ่ะเดี๋ยวเอาท่อนเมื่อกี้ก่อน กับเพลงเด้อ ท่านี้เนาะ เตรียมนะคะ มา เปิดเปิดอกอกลง ลูบ หะหะชะชะชะ ประมาณนี้ อีกที พร้อมกัน ไป โอเค โอ้ย เหนื่อยมาก ทำไมเหนื่อยแบบนี้ เฮ้ย ฉันไม่ได้แก่ ฉันแค่ไม่ได้เต้นนาน ไอ้ แล้วเมื่อคืนก็ นอนไม่ดี เพราะว่าก่อนนอน กินถั่ว กินถั่วซองอะถั่วปากอ้า กินถั่วตอนเที่ยงคืน ลุกขึ้นจี่เข้าห้องน้ำสี่รอบค่ะ คิดว่ามันคงเค็ม เลยแบบหลับไม่สนิท สี่รอบทั้งคืน เพราะกินก่อนนอนนี่เอง โอเค from top พร้อมกันปะ ท่าแรกท่าแรก ฉัน ขอเบาก่อน มา
ฉันจะไปขอเธอถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาตินเพราะอาจริงๆฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรติดชอบนั่งตั้งลงกับชอบเปิดถึงแม้ผมจะเสียใจขอลองอย่าเพิ่งบอกเบอร์
ตึบ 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 เปิด เปิด ลูก จะจะ เมื่อกี้เราแอบเต้นผิดนิดนึงแหละ แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าอยู่ที่สตูเราก็ มีเต้นผิดบ้างเรื่องปกติ โอเค มาค่ะ อ่ะ ลองเต้นเต็มพร้อมกัน ปะ อ๋อ ไม่ต้องตกใจ ใส่กางเกงอยู่นะคะ กางเกงเต้น ไม่ใช่กางเกงใน โอเค มา รอบเดียวพอแม่ไม่ไหวเหนื่อย มา
ฉันจะไปขอเธอถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาตินเพราะอันที่จริงฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรติดชอบนั่งลงกับชอบเปอร์ถึงแม้ผมจะเสียใจขอลองอย่าเพิ่งบอกเบอร์
โอเค มา ก็ ขอให้ทุกคน สนุกกับเพลงนี้นะคะ ใครที่เต้นแล้วก็ ถ่ายคลิปส่งให้พี่ดู เป็นกำลังใจบ้างเนาะ โอเคค่ะ ด้วยความคิดถึงนะคะ ขอให้ทุกคน รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ การ์ดอย่าตกเนาะ ใส่หน้ากาก ล้างมือ บ่อยๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เราก็อย่าเพิ่งออกไปไหนกันบ่อยเนาะ นะคะ ออกเท่าที่จำเป็นเท่านั้น แล้วก็อีกแป๊บเดียวนะ คาดหวังว่า ต้นสิงหาจะได้เจอกันนะคะ ขอให้ ทุกคนมีความสุขกับเพลงนี้แล้วเจอกัน